สวัสดีครับ มื้อนี้เชฟลากหญ้ากะสิ ทำการผัดซีอิ๊วกุ้งครับพี่น้อง ผัดซีอิ๊วกุ้งให้ลูกกินไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อขั้นตอนก็มีง่ายๆก็คือมีคะน้ามีกุ้งนะครับเอามาลวก ก่อนครับก่อนมันจั่งสิผัดง่ายครับ จั่งบ่เหม็นเขียวคะน้านำเราลวกคะน้ากับกุ้ง ลวกประมาณจัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็พอแล้วครับเดี๋ยวมันสิหดมากมันสิบ่หวานครับประมาณนี้ปั๊บ เราก็มาวางไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่เนี่ยเราก็มาใส่ซีอิ๊วก่อน คลุกซีอิ๊วดำก่อนครับ คลุกซีอิ๊วดำเด้อครับ คลุกซีอิ๊วดำเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไปคลุกในกระทะสีมันก็สิบ่สม่ำเสมอ เราก็มาคลุกข้างนอกครับ คลุกใส่ถ้วยพักไว้อ่าอันนี้ก็มาจับที่กระทะคือว่า กระทะนี่ต้องร้อนครับ กระทะต้องร้อนใส่น้ำมันร้อนๆไว้ ใส่น้ำมันหลายๆครับหลายๆมัน ให้มันทั่วกระทะแล้วเราก็ต้องเทน้ำมันออกครับ ให้มันเหลืออยู่น้ำมันนิดเดียวเลยครับเด้อ แต่น้ำมันหลายมันสิเลี่ยน วิธีการผัดก็บ่ยากครับ เราก็เอาไข่ลงไป ไข่ไว้แล้ว ไข่ก็บ่ต้องให้มันแตกหลายนะครับเด้อ ถ้าไข่แตกหลายนะมันสิบ่น่ากินไข่มันเกาะกันเป็นแผ่นจักหน่อย ครับ ครับกิ้งไข่มันทั่ว ครับ พอไข่สุกแล้วเราขยี้จักหน่อยครับขยี้ตรงกลางบ่ให้มันไหม้ครับบ่ให้มันติดกระทะ อ่ะ ปึ๊บ เราก็เส้นลงครับ เส้นที่เราย้อมซีอิ๊วไว้เราเส้นลงครับ ผัดครับผัดไปเรื่อยๆให้เส้นมันตายเส้นมันตายก็คือว่าให้เส้นมันนุ่มเส้นมันพองครับภาษากุ๊กภาษาเชฟว่าเส้นมันตาย ครับ ผัดเส้นก่อนนะครับเด้ออย่าฟ้าวใส่คะน้าครับใส่กุ้งครับ ถ้าใส่ไปแล้วมันสิบอบช้ำแห้งแล้วมันสิบ่น่ากินครับ ให้ใส่ใกล้ๆขึ้นจั่งใส่ก็ได้เพราะว่าเราลวกใกล้สุกแล้ว กุ้งกับคะน้า ผัดไปครับ ครับ เบิ่งสีสันพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ครับบ่มันหลายครับบ่ให้มันหลายน้ำมันน้อยๆครับ ผัดซีอิ๊วต้องแห้งๆน้อยๆจั่งน่ากินครับ ครับ อ่าเฮาสิปรุงแล้วเด้อบัดนี้ ถ้าเฮาสิปรุงเฮาก็เบาไฟไปครับเบาไฟไว้จักหน่อย อ่า เฮาก็เอากุ้งกับ กุ้งกับคะน้าที่เฮาลวกไว้ลง เครื่องปรุงเฮาก็มีชูรสนิดน้ำตาล ที่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ครับ อ่าเฮาเร่งไฟเลยครับเฮาสิปรุงเลย เฮาเฮาสิเอาออกแล้วเด้อเฮาเร่งไฟเลยครับ เพื่อให้เครื่องปรุงมันละลายนะครับเนาะ บ่ต้องไปเคี่ยหลายครับมันสิเละครับถนอมถนอมมันครับ สลัดเอาครับ เห็นบ่ครับเริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว ถ้าเฮามักหอมเฮาก็ใส่กระเทียมเจียวนิดนึงครับ ถ้าเด็กน้อยก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับเด็กบ่มักกระเทียมเจียว จบแล้วครับผัดซีอิ๊วกุ้งเชฟรากหญ้าใส่จานนะครับบัดนี้ ให้ลูกสาวหลากินไปโรงเรียนครับ ได้พี่น้อง ครับน่ากินบ่ครับ กดติดตามนะครับเด้อเฮ็ดอีหยังเฮ็ดกับข้าว อีหยังต่อไป รายการอาหาร หลายๆอย่างผมสิค่อยๆทยอยลงให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อกด Subscribe นะครับเด้อเชฟรากหญ้าจะได้เฮ็ดอาหาร ไปเรื่อยๆเมนู